ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สบายดี สาวน้อย
สบายดี
นี่สาวบุญตา สบายดี โอ้ มื้อนี้มาเยี่ยมสาวบ้านนาสาวผู้ไทยในมื้อนี้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มีหยังแหน่ล่ะเฮา
กุ้ง
โอ้ มีกุ้งกับหมึก
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เออ หมู เนื้อหมูก็มี ให้สาวบุญตาซะ คือหน้าใสแท้มื้อนี้
ฮะ
งามแท้มื้อนี้
แต่ก่อน
คือว่าไปดำนาคืองามแท้
จ้า เป็นแบบ <laughs> แข่งแดดขาวแบบนี้นะ
โอ้ ลวกเอาเลยเนาะ ลวกเอาเลยเนาะ เออ ต้มเอาเลย สูตรเร่งรัด
ต้มกุ้งบอกไหมล่ะ ต้มกุ้ง
ตาแดดเนาะ
มื้อนี้สาวบุญตามาโชว์ฝีมือย่าง
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก โอ้ย นั่นแหละฝึกไว้ หามีแฟนจะเฮ็ดจั่งใดเจ้า ถามบ่เป็น
เฮ็ดให้แฟนกิน
เออ
มีแฟน
ทุ่มเทเลย
เดี๋ยวนะมีแฟน
บางเกินไป แน่หนาไว้นะ
สวย สวย สวย
อันนี้พอดีแล้วนะ
นะ
พอดีงามคือเจ้าของเลย
มื้อนี้เพิ่นงามกันเนาะ มื้อนี้เนาะ ตอนไปเห็นตอนนั้นคือบ่งามบาด แฮงเบิ่งแฮงงามเด้อ
เห็นตอนกลางเว็นบ่งาม
บ่ถือมันกลางคืนได้
อ๋อ สบายดี สบายดี เพิ่นคือบ่เว้า เพิ่นชื่อหยังนี่ ชื่อหยังนี่
สา
บ่ สาวสา
เออ
จักปีแล้วนี่
18
หมู่กันบ่
แม่น หมู่กัน
เจ้านี่เด้ มากินข้าวนำกัน มาเฮ็ดนำกันติล่ะ สาวสา สาวสาหมู่สาวน้อย
เอ้า
เพิ่นมาเฮ็ดนำ
มือมึงเอาเข้าทางนี้เด้อ โอ้ย เอามืออันนั้นมา ทำหน้าบ่เป็น
โอ้ ขั้นตอนแซ่บเด้นี่เนาะ ใส่แล้วบ่แป้งนัว
ใส่แล้ว ตำนั้นใส่น้ำเดียวเลย
เออ สูตรผู้ไทยเพิ่นขาดบ่ได้เด้แป้งนัวนี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย สาวผู้ไทยเฮ็ดแนวกินให้กินได้บ่
โอ้ แซ่บมือเลย
ພໍບໍ່ລະ เกลือคือเป็นแต่น้อย พอดีบ่ เฮามี
ใส่เกลืออีกบ่
เฮามีน้ำจิ้มอยู่
เกลือหน่อยหนึ่งอันนี้
ใส่อีกนะ เทโลด เออ อะ
โสดหมด ยังบ่ทันมีผัว
ถ้าบ่มีผัวน่ะโสดเบิด
แม่น
จุ่มน้ำก่อนเด้อ
เอาน่ะ
จุ่มน้ำ
เป็นอยู่เด้นี่
น้ำหมดแล้วบ่ น้ำหมดแล้ว น้ำหมดแล้ว
เห็นบ่ เฮาว่าเฮาจะมาถ่าย ยังได้มาถ่ายอยู่
นี่ปิ้งเลย
น่ะ จัดการเลย โอ้ หน้าหนาวนี่บ่แม่นหนาวเป็นโทบ่นี่นะ
บ่ปานใด
บ่
พักแต่อันเดียวนั่นแหละไม่
ฮะ
โสดหมด ยังบ่ทันมีผัว
ถ้าบ่มีผัวน่ะโสดเบิด
แม่น
จุ่มน้ำก่อนเด้อ
เอาน่ะ
จุ่มน้ำ
เป็นอยู่เด้นี่
น้ำหมดแล้วบ่ น้ำหมดแล้ว น้ำหมดแล้ว
เห็นบ่ เฮาว่าเฮาจะมาถ่าย ยังได้มาถ่ายอยู่
นี่ปิ้งเลย
น่ะ จัดการเลย โอ้ หน้าหนาวนี่บ่แม่นหนาวเป็นโทบ่นี่นะ
บ่ปานใด
บ่
พักแต่อันเดียวนั่นแหละไม่
โอ้ ย่างหมูฮ้อนๆ เนาะ
ข่อยสุกก่อน สุกก่อนหมู ฮ้อนเลย
บ่าวฮ้อยถิ่นผู้ไทย
สบายดีครับ ชื่อหยังเกาะ
บ่าวฮ้อย
เพิ่นก็มีช่องยูทูบคือกันนะครับ บ่าวฮ้อยถิ่นผู้ไทย โอ้ ยูทูบดังคือกันเด้เพิ่น ผู้ติดตามเท่าไหร่ละเดี๋ยวนี้
หมื่นเท่าไหร่
โอ้ ดัง ฝากช่องนำแน่เด้อ ตุ๊กตุ๊ก family เด้อ ไปสนับสนุน <laughs> ห่วย เพิ่นดังกว่าเฮาเนาะ <laughs> เอฟซีเพิ่น เอา เฮ็ดแบบ ได้แอปเปิลมาจากไทย มาฝากผู้สาวน้อย สาวน้อยหรือสาวใหญ่เนี่ย สาวน้อย สาวน้อยกับสาวบุญตา
ชื่ออะไรชื่ออะไรวะ
เพิ่นชื่อเฟซเพิ่นชื่อน้อยเด้เนาะ ชื่อเฟซเจ้าว่าจังใดก่อน
สาวน้อย
สาวน้อย
แบบสี่
ขอบใจ มาจากนิวซีแลนด์อย่างดี ซิมให้เบิ่งแหน่ เจ้าเคยซิมบ่ รสชาตินี่ เอาเบิ่ง เจ้ากินเบิ่ง เอาคำหนึ่ง แซ่บบ่ อ่ะ ต่างกันบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
น่ะ
ว่าต่างกันกับตัวใด
ต่างกันกับซื้อมาจากในบ้านเฮาบ่ ต่างบ่เจ้าว่า
ต่าง
เนาะ ลูกเล็กๆ แต่ว่าคุณภาพเด้ จากนิวซีแลนด์พุ้นเด้นี่ นำเข้าเด้นี่
ก็ได้กินแอปเปิ้ลเนาะ
สาวบุญตาเป็นแผนกเสิร์ฟเด้อ
เสิร์ฟเป๊ปซี่
เสิร์ฟเป๊ปซี่
อย่าเสิร์ฟเบียร์เด้อ เสิร์ฟเป๊ปซี่
สาวน้อยก็เบิ่งไฟ
ปลาหมึกนี่คือใส่แล้ว
มื้อนี้เฮาลวกเอาเลยเนาะ สูตรเร่งรัด หิวแล้ว โอ้ย
หลายเลยนะ
งามคักเด้นี่ อย่าให้ไหม้เด้อเนาะ
ปลาสุกแล้วได้นี่
เออ สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
ใส่เบิ่งนะ ยกขึ้นเบิ่งนะ
นี่
โอ้ย ปิ้งงามคัก สาวผู้ไทยได้ปิ้งนี่ครับ <laughs> มีสเปคอยู่บ่
บ่มีได้
บ่ อายุประมาณเท่าใด
จัก
แต่ว่าประมาณ 40 กว่า ตัวใหญ่ๆ แน่
40 กว่ารับได้อยู่บ่บุญตา
ได้ ได้เด้
ป๊าด คือใจดีแท้วะ เว้าจังสิเสียดายเนาะ คือเกิดช้าแท้เนาะ เกิดไวกว่านี้ยังไคได้ดิ
จ้า
เขาจะได้จีบเอาโลด
บ่อาจ
ชวนเพิ่นนี่
มาได้กินข้าว
ชวนเพิ่น ชวนเขาหรือชวนข้อย
มื้อนี้ได้กินข้าวนำสาวผู้ไทยอีกเด้อครับ มีแต่แนวแซ่บๆ เด้อนี่ ย่างหมูฮ้อนๆ เนาะ หมึกก็มี กุ้งก็มี ไก่เซโนก็มี
เป็นแต่แซ่บเลย กินข้าวเที่ยงบ่าย 2
ตักน้ำจิ้มสักนิดนึง
น้องบุญตากับสละเวลามานำกับสวี เขากำลังดำไฮ่ดำนาอยู่ด้วยเนี่ย ไปดึงแฮนมาเด้อ
คอยไปดำเดี๋ยว
เพิ่นคือบ่ค่อยเว้าสาวนี่
บอกหน่อยพี่
เราอาย
ที่เราเริ่มดำนาก็ได้ ไปดำมีห้างก็เลิกได้ คนนี้ก็ได้
ดำห้างจังเลยไว้
มาหอยเฮามันดี
เออ อันอาหารจานไม่ใช่
เอา
อันนี้
เอา มีแต่แนวแซ่บๆ ครับ เราจะกินก่อนเด้อครับ บ่าย 2 แล้ว เดี๋ยวจะคุยกันต่อ เป็นไดครับ แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บ ขอบคุณที่เลี้ยงเด้อ
เออ ครับผม
ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณคือกันนะที่ให้มาเยี่ยมเยียน
ตาม
กินแบบพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
เออ หาเนาะ
เออ มัน
อยู่ห้องเขา
มันชอบ
เออ
ต้องว่ามาเขานะ
บ่ แล้วก็กูก็จะได้ไป แล้วกูได้ไป แล้วก็อีอิ่มอยู่ อีอิ่มโซนกูมันฮะ กูก็ไปมันก็ ก็กูมาหมดแล้ว
เก้าขึ้น
ก็ตาม
ยิ้มนะ